เอาละนักเรียนวันนี้เราจะไปทัศนศึกษากันนะ ถ้าใครอยากจะไปดูเรื่องไหนเนี่ยโหวตเอาได้เลยนะ โอ้ยดูหนังเลยครับอาจารย์ ผมไม่อยากจะไปดูแฮร์รี่พอตเตอร์อีกครั้งหนึ่งอะครับเออใครเนี่ย กล้าดียังไงมาเหยียบโปสเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์เนอะ ฮะไอ้แจ็คสัน ไอ้เด็กโข่งที่หน้าแก่เกินวัยนี่นะ ไม่คิดว่าแกจะเนิร์ดขนาดนี้จริง ๆ นะเนี่ย และหนังที่เราควรจะไปดูก็คือหนังซูเปอร์ฮีโร่เว้ย ดูท่าไม่ดีแล้ว โอ้รู้สึกว่าแจ็คสันเด็กโข่งของเรากำลังจะวางแผนอะไรสักอย่าง ถ้าแกกล้าก็มาผ่านด่านกันก่อน และต่อไปเราจะเข้าสู่การประลอง การตีกระเป๋านั่นเอง ได้ เดี๋ยวฉันสู้เลยเย้ ฉันน่ะสามารถเป็นได้ทุกอย่างซูเปอร์ฮีโร่หรือวายร้าย หรือว่าพ่อมดกับนางมารร้าย <laughs> ดูซิว่าใครเจ๋งไอ้หน้าแก่ โอ้ยังงั้นเหรอฮะ นั่นอะไรอ่ะค้อนเหรอ แต่ว่าเขาติดป้ายห้ามใช้ค้อนนี่นะ โท<laughs> ษทีนะ แต่ว่าฉันไม่ได้ทำผิดกฎนะเฟ้ย เพราะว่านี่ก็คือกระเป๋าของฉันเอง โอ้โหพลิกล็อกจริงๆ เฮ้ย ไอ้เนิร์ดสงครามยังไม่จบ แกอย่าชะล่าใจไปเชียวนะเฟ้ย ไงเนิร์ดเพื่อนรัก ขอกุญแจแกหน่อยก็แล้วกันเฮ้ยแกนิสัยไม่ดีเลยอะ เป็นแฟนซุปเปอร์ฮีโร่ทำไมทำตัวร้ายกาจแบบนี้ ได้งั้นฉันจะใช้เวทมนต์จัดการพวกแกเลย โอ้โหมาแล้วก็เกย เปิดหมดเลยเฮ้ยฉันอยากจะเปิดล็อกเกอร์ตัวเองเนี่ย เออ นี่เธอ ช่วยฉันเปิดขวดนี่หน่อยได้มะ คือมือมันลื่นนะเปิดไม่ได้สักทีโอ้ได้ อ้าวไม่ได้ เฮ้ยกากชะมัดเลย เอาไปเลยแปะ นักเรียนและวันนี้เราจะมาสอบกัน ฮะเสียงอะไรอ่ะหอนั่นคือลูกสนิชสีทองเหรอ ไม่มีใครรู้ตัวเลยโทนี่นายรู้เหรอ ใช่ ฉันรู้จะเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์นี่เนอะ และข้างในก็สามารถส่ง message ได้ เพราะว่านี่คือแผ่นโกงข้อสอบไง เพื่อที่จะทำลูกสนิชโกงข้อสอบของเราก็แค่เจาะรูที่ลูกบอล แล้วก็ปักขนนกเข้าไป พ่นสีทองเลย และแค่นี้สนิชสีทองก็พร้อมแล้ว โรงเรียนมัธยมชุมชุมไฮนะเป็นแหล่งรวมของเด็กหน้าแก่กันเลยทีเดียว โอ้โห อันนี้คือเรียนป.6 ใช่ไหมเนี่ย มา คนต่อไปมาเลย มา ฉันหน้าหนุ่มสุด เดี๋ยวฉันจะประลองข้อกับแกเอง อ๋อได้ งั้นฉันก็มีอุปกรณ์พิเศษให้แกด้วยนะ นี่ไง ฉันจะสวมถุงมือของธานอส <laughs> บอกเลยนะไอ้กระจอก แค่เนี้ยโอ้ยเอ้ยแค่กระดิกนิ้ว มือของแกก็ล้มแล้วล่ะว่ะ <laughs> ชนะแล้ว และนี่ก็เป็นฉายาของฉันนั่นเอง ฉันรู้ฉันมันหล่อหน้าแก่แถมยังรวยอีกต่างหาก <laughs> ไม่มีใครอยู่แล้วเหรอเนี่ย <laughs> ทีนี้หนังสือแกก็เสร็จฉัน แบบนี้ถ้าหนังสือมันหายมันต้องร้องไห้หาแม่แน่นอน ฮะก็หนังสือฉันหายไปไหนอะเฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วฉันจะต้องตามหาหนังสือของฉันอะ ไอ้เนิร์ดมันทำอะไรฟะน่ะ หายเข้าไปในกระเป๋าได้ไงฟะ หนังสือของฉันไปไหนอะอ๋ออยู่นี่ไง ไหนฉันขอดูกระเป๋าของฉันหน่อยสิ มีพลังวิเศษอะไรหรือเปล่าเนี่ย ฮะไม่มีกระเป๋าธรรมดาชะมัดเลย และในที่สุดพ่อมดผู้แข็งแกร่งก็กลับมา เจ้านี้อย่าชะล่าใจเชียวนะเพราะว่าอันตรายนะอยู่รอบตัวนายดูสิโอ้ยเฮ้ยใครขว้างมาแกเหรอแจ็คสันแกไม่รอดแน่ เอากระดาษไปกินเลยแกฮะอะไรของแกฟะฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยมาเดี๋ยวฉันจะยิงกระดาษใส่จมูกแกเอง <laughs> เป็นไงเวทมนต์แกนี่ใช้ได้เชียวนะไม่ ฉันจะไม่ยอมแพ้แก โอ้โหนี่พวกนายจะสู้กันไปถึงไหนฟะเนี่ย ที่โรงเรียนอะไม่มีใครชอบเขาเลยอะ นั่งกินข้าวยังไม่ให้นั่งกินด้วยเลยเพราะว่าไม่มีใครนะอยากจะขัดใจแจ็คสันนะสิเพราะไอ้นักเลงแบบนั้นนะขัดใจก็ซวยแง่เฮ้ยไอ้เนิร์ด เอ้ยดูนะเด็ก เฮ้ยไม้กวาดจงมา โอ้โห เฮ้ยนี่แกทำอะไรปะเนี่ย ไอ้ขี้แพ้ เด็กหน้าแก่เนี่ยเรียนไม่ค่อยจะเก่งสักเท่าไหร่ครูอธิบายอีกรอบสิครับผมไม่เข้าใจอ่ะงั้นก็ตามแผนฉันเลย ฮะนี่อะไรอ่ะใครเป็นคนทำเนี่ย อะไรเรียบตูด กำตามสนองแล้วไม่ล่ะ ทั้งสองน่ะชอบมาทะเลาะกัน ว่าหนังของใครน่ะดีกว่ากันนะสิพวกแกถอยไปสิคนจะถูพื้นนี่แกรู้ไหมมาเวลเนี่ยเจ๋งสุดแล้ว ไม่แฮร์รี่พอตเตอร์ต่างหากดูสิของฉันน่ะมีแหวนที่เจ๋งแบบนี้อยากได้แบบนี้มา ใช้ครีมดัดลวดเลย ตัดส่วนที่ไม่ใช้ออก แค่นี้เราก็ได้แหวนแฮร์รี่พอตเตอร์แล้ว แหวนเจ๋งเป็นบ้า เอาไม่ได้เลย แจ็คสัน ระวัง โอ้โห นี่เป็นภาพ slow motion ที่น่าแก่มาก โอ้แล้วฉันจะบอกคนอื่นได้ยังไงเนี่ยว่าฉันมีแผลเป็นรูปแฮร์รี่พอตเตอร์ โทนี่น่ะเรียนเก่ง โดยเฉพาะในด้านวิทยาศาสตร์ แต่ว่าการออกกำลังกายเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่เลย เฮ้ย ดูสิไอ้เนิร์ดเนี่ยพยายามออกกำลังกายว่ะ ดูสิ แค่นี้มันง่ายจะตายไออ่อน นี่แก ไปเลยปะ โอเค โอเค ตานายเลยก็ได้อะ มา เดี๋ยวฉันจะโชว์อะไรให้แกดู ถุงมือทานอสต้องมา มาเลย เอาของมาเลย โอ้โห แจ็คสันแกได้ show off จริง ๆ เลยนะเนี่ย สบายเนอะ เอ้ย มือเดียวก็ได้ ไม่มีมือก็ได้อะ โอ้โห หิน infinity เนี่ยทรงพลังจริงๆอะ ทุกๆคนน่ะกำลังจะโหวตเรื่องไปทัศนศึกษา ดูเหมือนทุกคนจะโหวตให้กับแจ็คสันนะก็ใช่นะสิเขาน่ะดังแล้วก็รวยนะ ตาฉันแล้ว มันเป็นบ้าอะไรไม่รู้สิ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ นี่ อย่าเพิ่งกลัว นี่ก็แค่ปากกาเนอะ ทำปากกาแบบนี้แค่จะต้องเอาพู่กันใหญ่มา แล้วก็หยอดกาวร้อน แล้วก็หยอดกาวร้อนลงไปอีก จากนั้นก็ระบายสีลงไปเลย ศึกครั้งนี้มันต้องจบได้แล้ว ใช่ไอ้ได้แกฉันก็เหนื่อยเหมือนกันเนอะใครจะเป็นผู้ชนะกัน ได้ เดี๋ยวแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างฉันจะโชว์เหนือแกเองอะจื้ยแต่ต้นไม้ <laughs> นี่ละเวทมนต์แก เตรียมตัวตายได้เลย แกจะทำอะไรฉันอะไม่ เตรียมตัวอายได้เลยไอ้เนิร์ดเอ้ย ไม่ แกทำแบบนี้ไม่ได้นะ แม่จ๋า จบกันชีวิตฉัน ไอ้โทนี่ แกมันก็แค่ยุงตัวหนึ่งสำหรับฉัน แล้วฉันจะแค่แกออกมันขี้ฟันเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ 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 นี่ไอ้หนุ่มเข้ากลับบ้านกลับช่องแล้วแกไม่กลับเลย และในที่สุดช่วงเวลาที่สำคัญก็มาถึงแบทแมน ฮาร์เลย์ควีน เดี๋ยว นี่มันหนังดีซีนี่นะ มาเวลแล้วก็แฮร์รี่พอตเตอร์จ่อยไปเลยอ่ะดูเหมือนว่าศึกครั้งนี้จะจบลงแล้วล่ะ อ้าว ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย เอ้ายังไม่จบอีกเหรอเนี่ย นี่จะสู้กันจนหน้าแก่เลยไหม คุณชอบวิดีโอของเราไหม แล้วคุณชอบแจ็คสันหรือว่าโทนี่กันนะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราเด้อ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของเรา จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ จาก Troom Troom Trick